สวัสดีเช้าลมแฮงๆเนาะมื้อนี้หัวลมออกแม่นบ่ <laughs> ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง อาหารให้แม่ก็จะมีไข่ต้มคือเก่าเนาะตัวนี้ไข่ต้ม ไข่ต้มใส่น้ำเย็นๆก่อนเพราะว่ามันร้อนแล้วก็มีหมูแดดเดียวแล้วก็มีน้ำพริกเล็กน้อยเนาะติบข้าวใหญ่สวัสดีคุณแม่
สวัสดีคุณผู้สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะแขวบ่มีเนาะแขวบ่มี
แขวก็มีดอกออกหมดแล้ว
ตัวนั้นจับอิหยังล่ะนะ มันคือหยังนี่ ฮะมันคือหยังนี่
จับให้ มันเมื่อนกำ
เพิ่นมือเพิ่นมึนเพิ่นก็เลยกำเนาะ มื้อนี้ก็มีนี่แหละสิหลอดให้กิน
ตัวนี้กำเส้น
สลัดหมูอาจจะแขวบ่ดีแน่เนาะ หนาวอยู่บ่มื้อนี้
หนาวอยู่หัวนี่
หนาวเนาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าให้ใส่เพิ่นแหน่ว่าซั่นให้ใส่แหน่บ่แม่นใส่เพิ่นเนาะใส่แหน่ว่าซั่นให้ทาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงในหลังให้แหน่ว่าซั่น เฮาก็จะมาทาหลังให้แม่เนาะ ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องอาการคันพี่น้องเนาะ มันจะช่วยเรื่องของอาการคันผิวบางคนมีปัญหาเรื่องของ ผิวแห้งเพราะช่วงนี้ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่ามันก็จะผิวแห้งแน่อะ
ทาประจำ
โชว์ <laughs> โชว์แผ่นหลังที่สวยงามของคุณแม่ เนาะก็คือผู้ใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะแม่ก็เป็นไตมาได้13ปีคือผิวมันยังดีอยู่เนาะผิวยังดีเพราะว่าเราได้ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบนี้ทาให้แม่นะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาก็กดแบบนี้ง่ายๆ เนาะกดแบบนี้ปุ๊บประมาณปั๊ม2ปั๊มแบบนี้เฮาก็มาทาใส่หลังเลยเนาะ ทาใส่หลังเลย ก็คือมันจะลดอาการ แห้งอาการคันของแม่ได้นะพี่น้อง เนาะผู้ใดที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่หรือว่าผู้เฒ่าที่มีปัญหาเรื่องของโรคหรือว่าสุขภาพบ่ดีเนาะเบาหวานความดันสามารถใช้ได้หรือว่าผู้สูงอายุ50ปีขึ้นไปก็ใช้ได้หรือบางคนอยากดูแลสุขภาพผิวเนาะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจังซี้นะเอามาทาได้เด้อ สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเนาะพี่น้องเฮาก็สามารถที่กดใส่แบบนี้เลย นี่กดปึ้มอ๋อ <laughs> เนาะ คือผู้เฒ่าทาหลายๆก็ดีเนาะเพราะว่าผิวมันจะชุ่มชื่นบ่คัน เนาะพี่น้องฝากไว้นำผู้ใดที่อยากจะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะแบรนด์ Padacocooil ก็สามารถสั่งได้ราคาบ่แพงราคาหลักร้อยเนาะทาแล้วเป็นจั่งใดแหน่ มันดีบ่มันคันอยู่บ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดีขึ้นบ่
ดีขึ้น
ถ้าบ่ได้ทาเด้เป็นจั่งใดบ่ได้ทา
ทาผมทาแขน
อ่ะ เอาถือไว้ แนะนำคุณผู้ชมหน่อยเร็วว่าให้มาใช้
ทาผมทาแขนทาหยัง ได้เบิด
เออ
ทาหลังหมู่นี้มันสบายทาแขนมันก็มีแฮง
ตัวนี้คือผู้ใช้จริงเด้อพี่น้องนี่คือผู้ใช้จริง
ทาผมก็บ่ทัน
ทาผมนำเนาะทาผมเบิ่งจะลูบให้เพิ่นเพราะว่ามื้อนี้มันมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ในมือเนาะเราก็สามารถที่จะจัดแต่งทรงผมได้เลยเนาะขออนุญาตแม่เนาะตัวนี้เนาะเราก็จัดแต่งทรงผมได้เลย
ทรง ผมบ่ตกเลย
ทรงผมบ่ตกเพิ่นว่าเนาะ นี่คือ ประโยชน์ของน้ำมะพร้าวสกัดเย็นแบรนด์ Padacocooil ผู้ใดอยากได้เนาะก็สามารถที่จะกด บ่แม่นกดแม่นแบบว่าทักเข้ามาเนาะทักเข้ามาทาง inbox เพราะว่าตอนนี้น้ำมะพร้าวสกัดเย็นของเฮามีทั้งเบิด3ขนาดตอนนี้ให้พี่น้องได้เลือกเนาะขนาดแรกคือ250 ml ตอนนี้ปกติเขาขายอยู่เนาะ300 400พุ่นละแต่ว่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ให้ราคาพิเศษเนาะให้ราคาพิเศษ250 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีขนาด500 ml ปกติเขาก็ขาย590แต่ว่า ให้พี่น้องในราคา350 บาทส่งฟรีคือกันแล้วก็ขนาดใหญ่เนาะ1ลิตรเนาะพี่น้อง1ลิตร ปกติเขาขาย890แต่ว่าเฮาให้ราคาพิเศษเนาะในราคา600 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางคือเก่า <laughs> ช่วงนี้หน้าหนาวพี่น้องเอ้าแม่เงี่ยงแวนแล้วเนาะเอากินข้าวกินข้าวกินข้าวเว้าหลายเดี๋ยวพี่น้องจะว่าข่อยขายแต่ของบ่แม่นเนาะ <laughs> ให้แม่กินข้าวเนาะกินข้าวกินข้าวจ้า
เอาไปดำเอาถุงมาใส่เขาไว้เลย
เดี๋ยวจะเอาถุงมาใส่ข้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่คือ บรรยากาศเนาะบรรยากาศหน้าบ้านตอนนี้คือฝนบ่แม่นฝนแหมลม เนาะกะหดดอกหมอกดอกไม้เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้เอาน้ำใส่ต้นหมอกต้นไม้เนาะ นี่คือบรรยากาศ หน้าบ้าน ตัวนี้เขาก็มักปลูกต้นไม้เขาก็มีแต่ต้นไม้ดอกไม้ ต้นมันแห้งเนาะ เบิ่งพี่น้องเมื่อเช้านี้ก็มีการตกแต่งหน้าบ้านแต่งสวนนิดนึง ตัดเพราะว่า ให้มันแบบมีดอกต้นโมกนะมันก็ต้องมีดอกแล้วก็ มันร่วงเพราะว่าช่วงฤดู หนาวเบิ่งพี่น้องลม เบิ่งลมเด้อจ้าลมต้นนั้นใบไผ่เนาะต้นไผ่ต้นนั้นก็หลายปีแล้วเนาะหลายปีแล้ว ประมาณจะ50-60 ปีแล้วมั้ง <laughs> ก่อนนั้นนะ นี่ก็แต่งสวน เนาะพี่น้องโอเคสำหรับวันนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ